Give it to me like.
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 29 สิงหาคม 2566 นะครับสถานการณ์ของเซ็ตนั้นก็ยังคง sideway up ขึ้นไป และก็ยังคงมีแนวโน้ม บวกนะครับเช้านี้บวกขึ้นไปถึง 7.46 จุดนะครับอยู่ที่ 1,570.43 จุดนะครับ MAI ก็บวกเช่นเดียวกันนะครับ 3.64 นะครับอยู่ที่ 488.72 จุดนะครับ ค่าเงินบาทไทยก็อ่อนค่าขึ้นไปนะครับ 35.15 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ค่าเงินเยนก็ยังคงอ่อนค่าแม้ว่าจะเป็นสีแดงแต่ก็ยังคงอยู่ที่ 146 นะครับถ้าเกิดเทียบเงินบาทกับเงินเยนแล้วก็น่าสนใจที่จะไปท่องเที่ยวในช่วงจังหวะนี้นะครับ เราจะไปสแกนหุ้นกันนะครับก่อนที่จะไปสแกนหุ้นมาดูน้ำมันก่อนนะครับ WTI กับ Brent Spot ก็ยังเหนือ 80 ดอลลาร์นะครับสูงสุดนั้นอยู่ที่ Brent Spot 83.77 ดอลลาร์นะครับแต่ว่าน้ำมันไทยนั้นก็ของเบนซินนั้นก็พุ่งขึ้นไปอย่าง มากทีเดียวนะครับแม้ว่ามีนายกคนใหม่แต่ว่าไม่เห็นว่าจะประหยัดอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับแม้ว่ายังไม่มีรมต.นะครับรัฐมนตรีนะครับ เราก็ต้องรู้เรื่องการบ้านการเมืองก็คุยกันบ้างเล็กน้อยนะครับมาที่ราคาทองคำนะครับตอนนี้ก็เหมือนว่าจะ sideway ขึ้นมาได้เยอะแล้วนะครับอยู่ที่ 1,925.29 จุด29 ออนซ์ต่อดอลลาร์นะครับราคาทองคำนะครับ ทีนี้เราจะไปสแกนหุ้นกันนะครับเข้าไปที่ Market Scan นะครับ เราก็เข้าไปที่ My Scan แล้วก็ ไปดูที่เราจะสแกนกันนะครับ ไปดูนะครับ Condition ที่เราตั้งค่าสแกนกันไว้ก็คือ 3 เดือนที่ผ่านมาต้องบวกมากกว่า 10% ขึ้นไปถึง 100% แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาต้องบวกแต่ 80% ขึ้นไปนะครับ สาเหตุที่ต้องตั้งพวกนี้เพราะว่าอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าจังหวะของหุ้นพวกนี้มันจะได้สกัดกองเอาเฉพาะหุ้นที่เป็นจังหวะขาขึ้นขึ้นมานะครับ เราก็ต้องมี RSI ตั้งแต่ 50 ถึง 100 นะครับแล้วก็มี MACD นั้นอยู่เหนือเส้น Signal นะครับเพราะฉะนั้นเราก็กด Run Screen เข้าไปนะครับดูซิว่ามีหุ้นตัวใดบ้างจะเป็นเหมือนของเมื่อวานหรือเปล่าหรือจะเป็นตัวใหม่นะครับ ซึ่งถ้าดูตรงนี้ก็จะเหมือนวานเหมือนคราวๆก่อนที่ผ่านมาแต่เป็น BC คาราบาวกรุ๊ปขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆนะครับใน ค่าเงินที่สูงกว่า 85 80 บาทขึ้นไปนะครับ ก็ดูก็เรียงตัวลงไปก็จะเห็นว่ามีโอกาสที่ดีนะครับสำหรับ 5 ตัวแรกในช่วงจังหวะราคาสูงก็คือมี CBG มี KCE แล้วก็มี SKY แล้วก็มี XO แล้วก็ JMART นะครับพูดถึง 5 ตัวแรกของฝั่ง ขาขึ้นนะครับ ซึ่งในขาขึ้นเราไม่ต้องดูอะไรมากนะครับถือว่ามันยังคง sideway up เป็นขาขึ้นนะครับ เราจะไปดูขา หุ้นขนาดเล็กแล้วกันนะครับ ตัว JCK ยังเป็นตัวแรกนะครับยังเป็นตัวแรกนะครับ ต้องบอกว่าต้องจับตาดูให้ดีๆนะครับราคาก็จะพุ่งขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเพราะว่า จังหวะของการทำงานของเขานั้นดูเหมือนว่าจะเป็นบวก ทีนี้ก็ เราก็ดูนะครับการบวกขึ้นมาของราคานะครับ เรายังคงย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า JCK ต้องจับตา JCK เพราะอะไรครับ สถานการณ์ต่างๆนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นบวก แล้วก็มีการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band บ่งบอกว่าจะต้องเลือกข้างข้างหนึ่งข้างใดถ้าเลือกข้างขาขึ้น จะพุ่งขึ้นไปยืนเหนือเส้น200วัน จะขึ้นเป็นได้ยืนเหนือหรือไม่ได้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป และเช้านี้นะครับ5โมงเช้าเวลานี้ก็มี volume เข้ามา 2.19 million นะครับ แต่ว่าถ้าดูจาก RSI จะเป็นยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับอยู่ที่ 59 MACD ก็ sideway up ขึ้นไป ยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ ถือว่าถ้าเกิดเข้าเก็งกำไรในช่วงนี้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เราย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ JCK จะทำกำไรพุ่งกระฉูดขึ้นไปในเร็วๆวันนี้ จับตาดูนะครับ รับรองว่าต้องจับตาดูแล้วก็ท่านก็อาจจะเข้าเก็งกำไรไว้ก่อนก็อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับ ในการตัดสินใจท่านต้องดูให้รอบคอบนะครับก่อนจะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะครับ คือต้องดูอ้างอิงจาก F45 อยู่ใน View Quote นะครับ กดเข้าไปมันก็จะมี View Quote ขึ้นมาคำว่า View Quote นะครับ กดเข้าไปดูใน View Quote แล้วดู F45 นะครับ ตัวนี้รับประกันว่าโอกาสพุ่งจะมีสูงนะครับ ถัดมานะครับตัวที่ 2 ของหุ้นขนาดเล็กนะครับ คือเราต้องเน้นหุ้นขนาดเล็กเพราะว่า นักลงทุนหลายท่านก็ คือมันจะครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างคือ หลายท่านก็ มีทุนน้อยๆนะครับแล้วก็อยากจะได้กำไรเยอะๆ เพราะฉะนั้น เราก็เลยนำหุ้นขนาดเล็กๆมา เพื่อจะดูจังหวะของการทำกำไรนะครับ ก็หวังว่าจะได้กำไรกันนะครับ มาที่มิวนะครับมิวนั่นเป็นอย่างไรนะครับ ดูเหมือนว่าเขากำลังจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ เดิมทีเขา sideway down นะครับ ทีนี้เขาจะเปลี่ยนทิศทางด้วยการ sideway ไปด้านข้างนะครับ เพื่อเปลี่ยนทิศทาง คือถ้าเกิดเขา sideway ไปด้านข้างสัก 4-5 วันนะครับ ราคาของ linear regression นี้มันจะเปลี่ยนทิศทางขึ้นไปนะครับ ประจวบเหมาะกับเส้น 200 วันใกล้เข้ามาก็จะอาจจะดูดราคาขึ้นไป ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องรอลุ้นแล้วก็รอเอากำลังใจ หรือว่ารอเก็งกำไร เพื่อให้มันเปลี่ยนเทรนนะครับ เมื่อเปลี่ยนเทรนจากขาลงให้เป็นขาขึ้นนี้ก็ถือว่าทำกำไรไปในช่วงหนึ่งแล้วนะครับ นี่คือ การทำกำไรในลักษณะของ การเดินทางของราคาแบบนี้นะครับ แม้ว่า MACD วันนี้นะครับเข้ามาเล็กน้อยนะครับที่ 1.49 million นะครับสลับตัวมิวนะครับ ก็จะให้ดูว่าเอ๊ะแล้วจังหวะของมันคืออะไร มันมีโอกาสจะพุ่งขึ้นไปได้ใช่ไหม ต้องไปดูที่ F45 นะครับ ดูเหมือนว่ามีการ คำอธิบายไตรมาส 2 ออกมาแล้วนะครับ F45 นะครับ ปรากฏว่ายังคงติดลบนะครับสำหรับตัวมิวนะครับ แสดงว่าเร็วๆนี้ราคาจะร่วงลงมานะครับ คือถ้าปี 65 นั้นทำกำไรขึ้นไป 160,000ส่วนปี 66 นั้นลบลงมาเหลือ 20,000 ลบ 22,000 28,000นะครับ แสดงว่าราคานั้นจะร่วงลงมาเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น จังหวะนี้ท่านนักลงทุนต้องเตรียมขายหรือว่ารอจังหวะดูให้ดีๆนะครับ อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ต้องรอเตรียมตัวขายทิ้งทันทีเลยนะครับ อย่า ต้องระวังนะครับ เราดูเรารู้ก่อนก็เป็นจังหวะอันดีนะครับ เรารู้ก่อนนะครับว่า ตัวมิวนี่มีโอกาสที่จะทิ้งตัวลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูนะครับ ก็รอจังหวะว่าจะทิ้งยังไงอะไรยังไงนะครับ ต้องจับตาดูนะครับ แต่ตัวที่ Rabbit นะครับ Rabbit ยังเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะมีเพราะว่ามี F45 บ่งบอกว่าทำกำไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นราคายังคง sideway ออกด้านข้างได้นะครับ ราคาของ Rabbit นะครับ ตอนนี้ราคาก็ดูเหมือนว่าพุ่งขึ้นมาปิดที่ 0.82 แล้วราคาตัวนี้ก็จะ sideway ไปด้านข้างนะครับ เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับสำหรับ Rabbit แต่ว่าเร็วๆนี้คือเขาพุ่งขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นจังหวะก็ต้องรอต่อไป แต่ว่า คือ MACD ก็ยังคงชี้ขึ้น RSI ก็ยังคงชี้ขึ้น แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันมีข้อสงสัยว่าทำไม F45 ไม่ได้ขึ้นไม่ใช่เหรอ ทำไม F45 ไม่ขึ้นแล้วตัวนี้ทำไมราคายัง sideway อยู่ได้ เราไปยืนยันด้วย F45 ของเขานะครับ ไปดูว่า F45 ของเขานั้นขาดทุนหรือทำกำไรนะครับ ปรากฏว่าขาดทุนมา 2 ล้านกว่า เอ้าทำไมแล้วทำไมจังหวะมันเป็นอย่างนั้นล่ะตัวก่อนหน้านี้ก็คือตัว เมื่อสักครู่นะครับ ตัวก็คือตัวที่ราคาเล็กๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ราคาเล็กๆก็คือตัว ราคาขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับปรับเปลี่ยนนะครับ ก็คือมิวนะครับ มิวนะครับ MILL นะครับมิวก็ ขาดทุนทำไมราคาพุ่งขึ้นมา แล้วก็ ทำไม Rabbit ขาดทุนแต่ราคาพุ่งขึ้นมานะครับ อันนี้เราก็ให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับว่าทำไมเขาสวนกระแสอย่างนั้น ประเด็นก็คือว่า คือ ถ้า indicator ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้น แล้วยัง sideway up ขึ้นไปราคามันก็ยังคงจะต้องค้าง แล้วก็ยังไม่ลงนะครับ แต่โดยปกติทั่วไปนี้ แสดงว่าในไตรมาสที่ 3 เขาอาจจะมีโอกาสพุ่งขึ้นมาอีกก็ได้ เรามองในแง่ดีไว้ก่อนนะครับ แต่โดยหลักเป็นจริงแล้ว ราคาของมิ้นกับตัว Rabbit นี่จะต้องร่วงลงมานะครับ ถ้ายังไงเราต้องจับตาดู อาจจะเป็นช่วงนี้อาจจะเป็นพุ่งขึ้นไปสูงสุด แล้วก็รอดูว่ามีใครรู้ F45 หรือผลการดำเนินงานหรือเปล่า ถ้าไม่รู้ราคามันก็ยังจะลักไก่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเขารู้ขึ้นมาเขาก็ทำการเทขายราคา ราคาก็จะร่วงลงมา ทางทุนก็ต้องจับตาดูนะครับสองยี่ห้อนี้คือมิวกับ Rabbit ครับว่าโอกาสจะร่วงลงมายังไงนะครับ อันนี้เราก็ บอกกัน คร่าวๆไว้ก่อนนะครับนักลงทุนก็ระมัดระวังให้ดีนะครับในหุ้นขนาดเล็กเหล่านี้นะครับ ถัดมาอีกตัวนะครับ PSG นะครับ PSG ก็ยังคงเป็นจังหวะดูเหมือนว่าจะ sideway ออกด้านข้าง เราเข้าไปดูที่ F45 ของ PSG กันนะครับ สรุปสุดท้ายนี้มันจะต้องดูที่ F45 นะครับเพื่อเป็นตัวบอกเหตุบอกการตัดสินใจในการที่จะเลือกใช้เลือกซื้อเลือกเล่นต่างๆนะครับ เราต้องดูที่ F45 นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ F45 ของเขานะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรอดูนะก่อนนะครับ F45 นะครับ F45 นะครับ ขออนุญาตนะครับทำไมไม่ออกล่ะครับ เดี๋ยวนะครับ ใจเย็นเอาเป็นชาร์ตโอเค เราต้องไปดูที่ view quote นะครับ เราต้องไปดูที่ view quote ของเขานะครับ กด view quote เข้าไปนะครับ เมื่อสักครู่กดชาร์ตก็เลยไปที่ชาร์ตนะครับ คือบางทีมันก็อยู่ที่เครื่องมือเราด้วยนะครับ ว่าจะกดถูกกดอะไรหรือเปล่านะครับ ต้องกดให้ถูกต้องด้วยนะครับ จะเห็นว่าเป็นกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับตัว SIPSG นะครับไตรมาสที่2นะครับเราก็ต้องดูที่ F45 ของเขานะครับว่ามีโอกาสจะพุ่งขึ้นนะครับ ปรากฏว่า F45 นะครับยังคงทำกำไรได้ต่อเนื่องนะครับ PSG นะครับเพราะฉะนั้นนะครับต่อปี 65 นั้นก็ทำกำไรไปได้ 204,000 ส่วนปี 6 ก็ทำกำไรไปได้ 400,000 นะครับเพราะฉะนั้นยังคงมีโอกาส sideway ต่อขึ้นไปได้นะครับสำหรับตัว PSG นะครับ ซึ่งก็เราก็ ถ้าเราเป็นเราเราก็ต้องลองเก็งกำไรนะครับ เก็งกำไรกันต่อไปนะครับสำหรับ PSG นะครับว่าโอกาสทำกำไรนั้นก็ยังคงจะต้องรอดูจังหวะว่าเขาจะเปลี่ยนเทรนได้หรือยังนะครับคือจังหวะที่เขาจะเปลี่ยนเทรนคือเขาจะต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับอยู่บริเวณเส้น linear regression แล้วอยู่บริเวณเส้น 200 วันนะครับ ถ้าเขาสามารถที่พุ่งแล้วก็ sideway อยู่ด้านข้างได้นานๆไปเนี่ย เขาจะเปลี่ยนเทรนนะครับเขาจะค่อยๆเปลี่ยนเทรนนะครับ ท่านก็รอติดตามดูนะครับเข้าใจว่า จะต้องสัปดาห์นี้นะครับถ้าเกิดเขายังคง sideway ไปครบนะครับสัปดาห์หนึ่งนะครับราคาของเขา volume ของเขาถ้ายังคงเข้านะครับตัวเทรนเขาก็จะเปลี่ยนเทรนตามจังหวะของ MACD RSI ที่ sideway ด้านข้างนะครับ ราคาก็จะไปที่ 1 บาทนะครับราคาก็จะไปที่ 1.060504 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ 1.20 นะครับยืนยันด้วย time frame week นะครับ ดู time frame week นะครับ time frame week บอกว่าโอ้โหโอกาสสวยสวยงามมากนะครับ โอกาสที่จะเดินทางขึ้นไปได้อย่างสวยงามนี่ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า MACD ไอตัว Bollinger Band บีบเข้ามากันเสร็จแล้วราคา แบ่งออกไปยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band sideway up ขึ้นไปนะครับแล้วก็มี parabolic เป็นรูปไข่ปลานี้รองรับอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มี volume เข้าเล็กน้อยนะครับทั้งภายนอกภายในรู้สึกว่านักทุนต่างประเทศเข้าเก็งกำไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ RSI ก็เตรียมพร้อมจะพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นไม่นานเลย โอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปราคาก็จะทำกำไรให้กับท่านนักทุนที่รอเก็งกำไรอยู่ในจังหวะนี้ท่านก็ ลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนเทรนได้แน่นอนสำหรับ PSG นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วกันนะครับมันจะมีอีก2ตัวที่มี Miss B กับปีชายังคง sideway ขึ้นไปนะดู2ตัวก่อนแล้วกันครับ ปีชายังคง sideway up ขึ้นไปนะครับตัว Miss B Miss B ก็ยังคง sideway ขึ้นไปและคงจะเปลี่ยนเทรนนะครับ แต่ว่าเราจะมาจบที่ VPO นะครับ VPO ก็ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนเทรนได้เช่นเดียวกันนะครับ ราคาของ MACD ยังคง sideway ยืนอยู่เหนือเส้น zero แต่ว่าอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal แต่ว่ามี RSI อยู่ที่ 65 sideway ออกด้านข้างนะครับแม้ว่า volume วันนี้เข้าเพียง 0.46 million นะครับ volume เล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญอยู่ที่ volume เข้าไม่เข้านะครับเพราะฉะนั้นราคายังคง อาจจะต้อง sideway ไปทางด้านข้างแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาเริ่มค่อยๆเปลี่ยนเทรนแล้วนะครับ จังหวะของเขานั้นก็ดูเหมือนว่าจะ sideway ขึ้นไปนะครับแล้วตอนนี้แม้ว่าตัว parabolic SAR นะครับ เป็นเทรนขาลงนะครับ แต่ว่าก็ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น2และวันนะครับเพราะฉะนั้นราคาตัวนี้จะ sideway ออกด้านข้างไปอย่างนี้นะครับจนกว่าราคาก็จะพุ่งทะลุขึ้นไป ถ้ากรอบ linear regression ขยายขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็มีโอกาสนะครับแล้วถ้าดู time frame week นะครับโอกาสที่จะทำกำไร ขึ้นมาก็ดูเหมือนว่าเขาอยู่ที่จุดสูงสุดของ time frame week นะครับ คือจุดสูงสุดของ linear regression นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าจะต้องยืนอยู่เหนือเส้น2และวันให้ได้นะครับ ถ้าเป็น time frame week ต้องยืนอยู่เหนือ2แล้วนั้นของ time frame week ให้ได้นะครับตอนนี้ก็กำลังลุ้นกันอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราดูตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นจังหวะของ sideway up เพราะว่ามี parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่างเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะคง sideway ออกด้านข้างก็ยังมีโอกาสนะครับส่วนราคายังคงอาจจะไม่พุ่งหรือ ต้องจับตาดูให้ดีนะครับโอกาสราคาเพราะว่า volume นั้นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าราคายังคง sideway ต่อขึ้นไปได้นะครับ ถามว่าโอเคได้ไหมตามเราเข้าเก็งกำไรได้นะครับแต่ว่ากำไรอาจจะยังไม่เยอะในช่วงจังหวะระยะเวลานี้นะครับของ VPO นะครับ ก็ลองเข้าไปดูใน F45 ของ VPO ว่าจะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ เมื่อเข้ามาในของ VPO นะครับก็ดูนะครับไตรมาสที่ 2 F45 นะครับ เป็นจังหวะอะไรนะครับ ก็ดูเหมือนว่าราคานั้น ขาดทุนลงมาหมายว่าทำกำไรได้น้อยลงนะครับปี 65 นั้นทำกำไรไปได้ 75,000 ส่วนปี 66 นั้นทำกำไรมาได้เพียง 2,200 นะครับแต่ก็ยังถือว่าทำกำไรนะครับแม้ว่ามีกำไรสุทธิเพียง 0.001 นะครับก็ยังถือว่าทำกำไร เพราะฉะนั้น ทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาเราก็วิเคราะห์ให้ท่านนี้ได้ดูกันก็จะมีหลายตัวที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องจับตาดูแต่ตัวที่ ต้องเขาเรียกอะไรนะต้องลงทุนล่วงหน้าก็คือตัว JCK ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็แนะนำว่าควรจะจับตาดู JCK ตัวเดียวนะครับ แม้ว่ามันมีหลายตัวที่จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับเราก็มีตัว PSG นะครับ ให้ไว้ 2 ตัวนะครับท่านลองเข้าเก็งกำไรดูนะครับแต่ว่าก่อนอื่นท่านต้องเชื่อใจตัวเองนะครับอย่าเชื่อใครนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจาก จะได้กำไรหรือไม่ได้กำไรก็อยู่ที่การตัดสินใจของท่านเองเพราะฉะนั้นต้องใช้สติสมาธิเยอะๆในการจะตัดสินใจนะครับแต่ว่าเราแนะนำว่าควรจะ ลงทุนหรือเก็งกำไร JCK กับ PSG นะครับท่านต้อง ลองพิจารณาดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับด้วยความเคารพนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาไว้พบกันในคลิปถัดๆไปอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณากดสมัครสมาชิกเข้ามานะครับแล้วก็โดเนทให้กับทาง Channel กราบขอบพระคุณอย่างสูงไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
Give it to me like.